ตัวน้อยๆของท่านนะคะ ซึ่งมีการแสดงทั้งหมด สิบสาม ชุดด้วยกัน สำหรับการแสดงชุดแรกของวันนี้เป็นการแสดงของน้องๆชั้นอนุบาลหนึ่งทับสองค่ะ มีชื่อชุดการแสดงว่ารักข้ามคลองค่ะ ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงตัวน้อยๆด้วยนะคะ ซึ่งการแสดงชุดนี้ส่งเสริมให้นักเรียนมีความมั่นใจและกล้าแสดงออกอย่างมีความสุขค่ะ
สำหรับการแสดงแต่ละชุดนะคะ จะมีโฆษกน้อยหรือพิธีกรน้อยในการ present การแสดงนะคะ เอ๊ะชุดนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาไมค์ให้น้องนะคะ
ผู้ปกครองนะคะ จับกล้อง หน้าเวทีเลยนะคะสำหรับการแสดงชุดแรก เดี๋ยวจะเต้นจบซะก่อนนะคะ เป็นการแสดงชุดพิเศษอีกหนึ่งชุดเช่นกันค่ะ เด็กๆน่ารักมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจหน้าเวทีด้วยนะคะ สำหรับการแสดงชุดนี้คุณครูผู้ฝึกซ้อม คุณครูเดือนเต็มประทุมกุล และคุณครูจิมนี่นามวิจิตรค่ะ รายชื่อนักแสดง เด็กหญิงชัญนุชสุขเสนา เด็กหญิงวพิษเกษมสุข เด็กหญิงชมพูนิกป้องปาน เด็กหญิงมยุรินทร์โอดประภัย เด็กหญิงพัชรีพรล่าบ้านโพน เด็กหญิงสุดารัตน์ติมมา เด็กชายนราวิทย์อาจผักปัง เด็กชายณัฐวัฒน์จันทร์สว่าง เด็กชายวชิรวิทย์หมู่ไพบูลย์ เด็กชายธีทวัฒน์มีวุฒิ เด็กชายอภิวัฒน์คารนันท์ และเด็กชายธีรสิทธิ์ขวัญศักดิ์ นักแสดงพร้อมกันหรือยังคะ ขอเชิญพิธีกรตัวน้อยค่ะ
ขอเชิญ
ค่ะ
ชมความสามารถของพิธีกรน้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสัญญานุสุขศรีนาถ ชื่อเล่นชื่อน้องสีน้ำค่ะ วันนี้หนูจะมาเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับสองค่ะ หนูหนูจะมาแสดงเต้นประกอบเพลงรักข้ามคลองค่ะ มีสมาชิกสิบสองคนค่ะ หนูขอแนะนำอัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทงาม น้ำใจดี มีเมตตาวาจาไพเราะ เชิญรับชมการแสดงได้แล้วค่ะ ขอตบมือดังๆหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหน่อยค่ะ
เยี่ยมมากเลยนะคะนักแสดงของเราไม่ทราบว่าพร้อมแล้วใช่ไหมคะ music ค่ะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนอนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ฮือมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนอนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมั่นผูกพันมารักกันด้วยใจ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักอุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนอนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี แม้นว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน บ้านน้องอยู่ฝั่งขนอนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ฮือมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนอนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมั่นผูกพันมารักกันด้วยใจ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักอุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนอนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี แม้นว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
ขอเสียงปรบมือสู้ๆให้กับนักแสดงตัวน้อยๆด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เด็กๆลงมารับรางวัล อ่า ลงมารับรางวัลกับท่านผู้ใหญ่ใจดีด้านล่างเลยนะคะ ลูกค่อยๆลงนะคะ รอคุณครูก่อน ลำดับต่อไปเรียนเชิญร้อยตำรวจโทกฤษดาป้องปาน รองสารวัตรจราจรสำนักงานตำรวจภูธรอำเภอภูเขียว มอบของรางวัลให้กับเด็กๆค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เพื่อเป็นการกระชับเวลานะคะ ก็ขอให้เด็กๆขอให้คณะครู
ชุด ชุดที่สองเตรียมตัวเลยนะคะ จะเตรียมด้านหลังเวทีนะคะ เดี๋ยวด้านล่างถ่ายภาพเสร็จนะคะ เดี๋ยวค่อยขึ้นนะคะ
การแสดงชุดที่สองจะใช้เวลาประมาณสามนาทีนะคะ ก็ขอเรียนเชิญผู้ปกครองท่านใดที่เป็นผู้ปกครองของชุดการแสดงชุดที่สองก็เตรียมตัวเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สามารถเก็บภาพได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าโตแล้วก็อาจจะไม่กล้าให้คุณแม่ถ่ายภาพแล้วนะคะ